และนั่นคือการที่พระองค์ทรงบรรลุแล้วถึงตัด ลมอาสาสะปัสสาสะดับนี่นะ นั้นลมปัสสาสะปัสสาสะก็เป็นเป็นปฏิปักษ์ กับการเป็นมรรค ต้องดับ ไม่ดับบรรลุไม่ได้เพราะนั้นคนไม่เคยเจอลมดับ จะแหกปากว่าตัวเองบรรลุได้ไหม
อืม เจ้าค่ะ
ใช่ไหม ไม่เคยเจอลมดับทั้งชีวิตเลยบอกว่าตัวเองบรรลุเป็นพระอรหันต์
ใช่
<laughs> มันผิดต่อที่พระองค์ตรัสทันทีเพราะอะไรเพราะตัวเองก็ยังไม่ได้ดับกามสัญญา ยังไม่ได้ดับวิตกวิจารแล้วก็ไม่ดับปิติแล้วตัวเองจะรู้จักธรรมเหล่านี้ได้อย่างไร จะไปให้ลมอาสาสะปัสสาสะได้ยังไง และโอกาส ในที่แคบรู้จักหรอ เห็นไหมพระองค์ตรัสไว้เป็นเหตุเป็นผลหมด
เจ้าค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นฌานที่หนึ่งจะไปต่อฌานที่สองสองจะไปต่อสามสามไปต่อสี่พระองค์จึงตรัสไว้ไงเพอเพอคนไม่เข้าใจก็จะย้อนแย้งหมดเอ้า ก็พระองค์ตรัส ฌานที่หนึ่งมีวิตกมีวิจารมีปิติสุขอ่ะแล้วเพอไปอ่านพระสูตร โอกาสในที่แคบ อ่าทำไมไม่มีวิตกไม่มีวิจาร ก็วิวิตกวิจาร กลายเป็นว่าที่แคบในปฐมฌาน เห็นป่ะ
เจ้าค่ะ
อ่านพระสูตรแล้วเข้าใจไหม อ้าว
อืม
ทำไมวิตกวิจารไปเป็นที่แคบในปฐมฌาน เห็นป่ะ โอกาส ในที่แคบ
เจ้าค่ะ
แล้วโอกาสในที่แคบพระองค์ตรัส กล่าวคุณห้า ในในที่ละก่อนที่เราจะเข้าสู่ปฐมฌานก็ต้องไปจัดการกามคุณห้า
ค่ะเจ้าค่ะ
แต่ แต่ที่แคบ โอกาสในที่แคบคือวิตกวิจาร ก็จะไปสอดคล้องกับสัจจะสัญญาเรียนแอบโดนเห็นไหม
เจ้าค่ะ
ต้องดับวิตกวิจารถ้าไม่งั้นท่านจะบรรลุไม่ได้ ในปฐมฌาน
เจ้าค่ะ
เห็นไหมเพราะนั้นพอมาฌานที่สอง ก็ตรงกับที่พระองค์ตรัส โอกาสในที่แคบ
วิตกวิจาร
ก็คืออะไรปิติ ครับ วิตกต้องอยู่ในสิ่งที่พระองค์ตรัสเนี่ยคือทำไมทำไมอันนี้เรามามองก่อนตามที่พระองค์ตรัส ทำไมทำไมพระองค์ถึงตรัสเช่นนั้น สิ่งที่พระองค์ตรัสเรื่องการดับนี่ไง เหมือนย้อนแย้งหมดอ่ะ แต่ไม่ได้ย้อนแย้งนะ ตัดที่พระองค์ตรัส
เจ้าค่ะ
ท่านลองลองดูพระสูตร บรรลุโอกาสในที่แคบ
เจ้าค่ะ
ท่านลองเปิดดู มีไหมหรือเราส่งไปให้
มีเจ้าค่ะ
มีเนาะ นี่ท่านมีเวลาพอหรือเปล่าสามโมงกว่าจะสี่โมง
เจ้าค่ะ อ่ามีมีเจ้าค่ะ พอมี บรรลุโอกาสในที่แคบเจ้าค่ะ
อ่าท่านลองทำความเข้าใจที ใช่ไหมพระองค์ตรัสกามคุณห้าประการเนี่ย ว่าเป็นที่แคบ ก็คืออะไร รูป
เสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่เป็นเจ้าค่ะ
เสียงกลิ่นรสผลิภัณฑ์ธรรมอารมณ์นี่แหละ ในโผฏฐัพพะนี่แหละเพราะมันรู้แจ้งด้วยธรรมอารมณ์รู้แจ้งด้วยใจนั่นแหละ ใช่ไหม มันจึงเป็นที่แคบ ที่พระองค์ตรัสเนี่ยที่เย้ายวนที่มันเป็นปรารถนามันก็อยู่ที่ใจทั้งหมดแหละ อันนี้ก็เป็นที่แคบ ใช่ไหมพระองค์เป็นตรัสว่าเป็นที่แคบ
จัดจัดว่าเป็นที่แคบ
นะดูก่อนอาวุโส
อืม
อ่าดูก่อนอาวุโสทำวินัยนี้สกัดสงัดจากกามสงัดจากอกุศลอ่าสงัดจากกามอกุศลเนี่ย เห็นไหมเกิดแต่วิเวกเนี่ยที่คือถ้าเป็นพระสูตรยาวๆเต็มๆก็คือบรรลุปฐมฌานตรงนี้ก็คือมีวิตกมีวิจารมีปิติมีสุข ถูกไหม
ถูกเจ้าค่ะ
ในปฐมฌานตรงนี้ แต่เนี้ยพระองค์ใช้ก็อ่าตรงนี้เขาละเว้นในฐานที่เข้าใจไปไปใหญ่ใหญ่ใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นดูก่อนอาวุโสโดยปริยายนี้อาจารย์แม้นี้เพียงเท่านี้แลพระพุทธองค์พระพุทธ
พระผู้มีพระภาคตรัส
พระผู้มีพระภาคตรัสการบรรลุกายที่แคบแม้นี้เมื่อปฐมฌานนั้นมีอยู่ที่แคบก็มีอยู่ ใช่ไหม เมื่อปฐมฌาน มีอยู่ที่แคบก็มีอยู่ ตอนนั้นจะเหลือที่แคบเพียงนิดเดียวน้อยเดียว อะไรชื่อว่าที่แคบในปฐมฌาน
อ่าก็วิตกวิจาร
วิตกวิจาร ยังไม่ดับในปฐมฌานนั้น ชื่อว่าที่แคบในปฐมฌาน เพราะนั้นในปฐมฌานก็ยังมีวิตกมีวิจาร ซึ่งยังไม่ดับ ก็เป็นที่แคบ
อ๋อใช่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 
เพราะนั้นก็ต้องทำให้ดับ ถูกไหม
ถูกเจ้าค่ะ
ก็ต้องทำให้ดับ แล้วจะดับได้ยังไงก็อนุสาสนีไปทาง ก็ต้องดับ เพราะนั้นเราถึงพูดเสมอที่ผ่าน ชั้นหนึ่งชั้นสองเหมือนกันนะ ถ้าท่านไม่ดับ ก็ไม่ได้ต้องดับ นะเพราะเขาเป็นที่แคบ ก็คือที่ที่ท่านจะบรรลุร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มรูปแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ วิมุตติเข้าสู่เจโตมุตติปัญญามุตติเต็มรูปแบบ นะพระองค์จึงมารับสั่งว่า มีสัมปชัญญะ มีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสพิจารณากายในกายเนี่ยตรงเนี้ย มีอภิชฌาและโทมนัสกำจัดอภิชฌาในโลกออกเสีย
เจ้าค่ะ
ใช่ไหมต้องกำจัดออกไปถ้าท่านยังกำจัดเขาออกหนึ่งไม่ได้ท่านจะไปพิจารณากายในกายเวทนาในจิตในธรรมธรรมไม่ได้ ไม่ได้เด็ดขาดไม่รู้จริงเด็ดขาด ที่เขาทำกันเขาไม่รู้ไง เพราะยังไม่ได้จัดการที่แคบ ครับยังไม่ได้จัดการที่แคบ นะในที่แคบที่มีอยู่ก็คืออะไรวิตกวิจาร
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้า เข้าสู่ฌานที่หนึ่งปุ๊บบรรลุตูมปุ๊บเข้าสู่ฌานที่สองยังมีวิตกวิจาร ท่านก็ต้องดับวิตกวิจารใช่ไหม
ใช่ใช่เจ้าค่ะ
แล้วถ้ายังดับวิตกวิจาร ทำไมบรรลุแล้วเข้าปฐมฌานยังไม่ได้กันล่ะ ก็เพราะวิตกวิจารยังไม่ดับไปนี่ไง เข้าใจยัง
อืมเจ้าค่ะ
ถ้าท่านเข้าฌานที่สองได้ก็ยังมีปิติสุขวิตกวิจารดับไปใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
แต่ปิติสุข
ยังไม่ดับ
ยังไม่ดับนอกจากว่า ท่านยังไม่ได้เข้าฌานที่สามก็คือท่านวินิจยังไม่เข้าฌานสามเพราะนั้นยังไปดับปิติได้ไหม
ยังไม่ได้
ยังดับไม่ได้เพราะนั้นสองก็ยังบรรลุไม่บริบูรณ์ไง
อืม
เข้าใจยัง
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
อาศัยซึ่งกันและกันหมดเพราะนั้นเผลอท่านเข้ามาสองท่านจะบรรลุปฐมฌานได้บริบูรณ์ก็ต้องไปจัดการวิตกวิจารให้หมดเพราะนั้นท่านถึงไม่สามารถที่จะเข้าปฐมฌานได้ง่ายๆอีก ต้องใช้เวลาจนอินทรีย์เขาแข็งแรงจนกระทั่งเขาแข็งแรงสุดๆๆเขาถึงจะเข้าปฐมฌานได้ความรวดเร็วด้วยความชำนาญจิต
อืม
เพราะว่าที่แคบยังไม่ดับ
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
เข้าใจยัง
เจ้าค่ะกราบสาธุ
ที่แคบโอกาสในที่แคบยังไม่ดับไงเหมือนกับท่านอ่าวินิจกำลังเข้าสู่ฌานที่สาม ถ้ายังไม่สามารถดับปิตินี้ได้หนึ่งสองสองจะเข้ายากไง พอจะเข้าได้แต่บรรลุไปแล้วตอนแรกบรรลุไปแล้วไง
เจ้าค่ะ
รับรองทำไปแล้วไง แต่พอจะเข้าสองทำไมมันเข้าไม่ได้
อืม
ทำไมมันเข้ายากเห็นไหม
เจ้าค่ะพระปิติยังไม่ดับ
ทำไมมันเข้าไม่ได้สักทีใช้เวลาเป็นเดือนๆเลยเห็นป่ะ เป็นอาทิตย์
เจ้าค่ะ
เป็นเดือน แล้วเดินมากมาก่อนปีใหม่เป็นเดือนไหม
อืมเจ้าค่ะ
ก็นี่ไงโอกาสตรงนี้ยังไม่ดับไงที่พงตัด เพราะนั้นเผลอท่านเป็นบรรลุฌานที่สามปุ๊บเท่ากับสองท่านจะถึงจะเข้าได้ง่ายขึ้นเห็นป่ะ
อืมเจ้าค่ะ
ถึงจะมีกำลัง
เจ้าค่ะ
เพราะนั้นพอท่านมาหนึ่งสองปุ๊บแต่นี้แหละชำนาญจิตแล้วเพราะอะไรเพราะท่านไปเข้าสาม ไปจัดการปิติดับ ตัวเองอะบรรลุฌานที่สามแต่เวลาจะเข้าฌานที่สามเข้าไม่ได้ต้องไปบรรลุสี่เห็นหรือเปล่า
เจ้าค่ะ
แล้วเพอบรรลุสี่เสร็จไม่ใช่ว่าเฮ้ยบรรลุแล้วอาจารย์รับรองแล้วเราจะเข้าสี่ได้ง่ายๆฝันไปเถอะท่านต้องไปถึงอากาสามัน
อืม อืม
ใช่ไหม เข้าใจว่าสูตรผมว่า
เจ้า เข้าใจเจ้าค่ะ
ถึงไหมล่ะ
เจ้าค่ะกราบสาธุ
เข้าใจหรือยัง
เข้าใจค่ะเข้าใจ
ไม่ธรรมดานะบอกก่อนนะมันจะมารู้เรื่องเพราะ เข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
ใช่ไหมอะไรชื่อว่าเป็นที่แคบในจตุตฌาน รูปสัญญายังไม่ดับในจตุตฌานนั้น
อืม เจ้าค่ะ
ชื่อว่าที่แคบ อีกประการหนึ่งภิกษุบรรลุอากาสานัญจายตนะ
อืมเจ้าค่ะ
ในแม้ปริยายนี้ที่บอกนะ ในโอกาสที่จะบรรลุโอกาสในที่แคบเมื่ออากาสานัญจายตนะมีอยู่ที่แคบก็มีอยู่อะไรชื่อว่าที่แคบในอากาสานัญจายตนะสัญญา ยังไม่ดับไปในอากาสานัญจายตนะฌาน นั้นชื่อว่าที่แคบในอากาสานัญจายตนะฌานอีกประการหนึ่งบรรลุวิญญาณัญจายตนะฌานเพราะนั้นเท่ากับว่าท่านจะสมบูรณ์ ในในจตุตฌาน
อืมเจ้าค่ะ
ในจตุฌานอ่ะท่านลองอ่านดิอ่ะเอาเข้าใจยังไงเอามา
จตุตฌานก็ต้องรูปรูปสัญญายังไม่ดับ
เพราะนั้นที่พระองค์ตรัสอีประการหนึ่งภิกษุบรรลุจตุตฌานอ่าบรรลุจตุตฌานนะท่านเอา
ก็เป็นที่แคบ เจ้าค่ะ
ดูก่อนอาวุโส ดูก่อนอาวุโสโดยปริยาย
โอ้ยแม้เพียงเท่านี้แล
แม้เพียงเท่านี้พระผู้มีพระภาคตรัสการบรรลุโอกาสในที่แคบ
แม้เมื่อ
แม้เมื่อจตุตฌานนั้นมีอยู่
จตุ ตฌานนั้นมีอยู่ที่แคบก็มีอยู่
ที่แคบก็มี
อะไรชื่อว่าที่แคบใน
อะไรชื่อว่าที่แคบในจตุตฌาน
ก็รูปสัญญายังไม่ดับ
คือรูปสัญญายังไม่ดับ เพราะมันยังมีรูปอยู่ไง
เจ้าค่ะ
รูปสัญญายังไม่ดับยังแสดงรูปอยู่ เพราะนั้นท่านก็ต้องเข้าในอะไร
อากาสา
อ่านอ่านต่อเพราะนั้นไม่ดับในจตุตฌานนั้นชื่อว่าที่ว่าที่แคบในจตุฌานนี้
ที่แคบในจตุฌานนี้
อีกประการหนึ่ง บรรลุอากาสานัญจายตนะฌาน
อืม
อาวุโสเพราะฉะนั้นท่านเอาที่ข้อสี่
อ่าเจ้าค่ะ
ข้อจตุตฌานก่อน
ค่ะ
ก็คือรูปสัญญาใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
ยังไม่ดับ ในจตุตฌานนั่นก็หมายความว่า ลมย่อมไม่พัดน้ำย่อมไม่ไหลปฏิมีขันก็ไม่คลอด พระอาทิตย์พระจันทร์ยังไม่ขึ้นไม่ลง ทดสอบแล้วเนี่ย ถูกไหม เพราะนั้นตรงเนี้ย นั่นก็คือรูปสัญญาอย่าง นั้นจะต้องให้ดับทั้งหมดก็คือลมปัสสาวะปัสสาวะดับนั่นแหละ คือถึงทุกอย่างได้จะจบ
อ๋อ
แต่ก็บรรลุแล้ว
อืม อืม
บรรลุแล้วอ้าวทำไมยังไม่จบ ทำไมยังไม่สามารถเข้าอากาสาได้ไง
อืม
ที่จะต้องเข้าในในอากาสาที่มีรูปอยู่
เจ้าค่ะ
อยู่ดีๆท่านจะไปเข้าเลยได้ไหม
อืม
จากฌานที่สี่ไปเข้าฌานห้าเลยได้ไหม
ก็ต้องมีเส้นทางเดิน
ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
อ่าเพราะนั้นท่านก็ต้องเข้าอะไร พระสกทาคามิมรรคพระสกทาคามิผลพระอนาคามิมรรคพระอนาคามิ
อืม ใช่เจ้าค่ะ
แล้วก็เข้ายถาภูญาณทัศนะนี่คือเส้นทางการดับรูปสัญญา
อืมเจ้าค่ะ
นี่คือเส้นทางการดับรูปสัญญาจนกระทั่งเข้า
อาค่ะ
สายฟ้าจนกระทั่งหยุดข้ามกระโดด เขาถึงจะดับ
อืม
ไหม
เจ้าค่ะ
ก็หมายความว่าไปจบที่สายฟ้า
เจ้าค่ะ
การกระทบกระทั่งทางจิตรูปสัญญานานัตตสัญญาไม่ใส่ใจแล้วดับตู้หมดตรงนี้ถึงจะเข้าอากาศาได้
ปฏิฆะสัญญา ถึงจะเข้าสู่วิโมกข์ตรงนั้นได้
เห็นยังข้ามโมงสุดยอดไหม
อืมกราบสาธุเจ้าค่ะ